สวัสดีครับ สวัสดีสองคนนะครับ มีแต่คนถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับ สวัสดีหกคนนะครับทุกคน สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวให้เข้ามาเยอะๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเว้าเทื่อเดียวไปเลย อันนี้ก็ยานะครับของคุณหมอ โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับ กำลังจะกินยาครับพี่ <laughs> นี่ อาการก็ คิงกะลดลงแหน่จักหน่อยนะครับ ความร้อนในร่างกาย แล้วก็จะมีน้ำมูกนะครับ คัดจมูก แล้วก็เสียงยังบ่ทันมาปานใดนะครับ ทำอะไรเนาะ พี่มิว เมื่อคืนเป็นจั่งใด ม่วนบ่อยู่หมอชิต ไม่ได้ลางานตั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับทุกคน คือร่างกายมันบ่ไหวนะครับ พี่ทำงาน อ๋อ ครับผม เมื่อคืนได้ไปไหมอ่ะ เมื่อคืนได้ไปหมอชิตไหม กินยาแล้วครับพี่น้อง กินยาแล้วนะครับ ปกติอะต้องไลฟ์สดประมาณช่วงค่ำๆเนาะ คนเลิกงานจะได้มีคนมาดู แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราอัดไลฟ์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อ FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งทีหลังนะครับ ย้อนหลัง ม่วนบ่ครับพี่ มื้อคืนคนหลายบ่ อยากไปอยู่แต่หั้นมันไปบ่ได้เฮ้ย มันไปไม่ได้นะครับ อยากไปอยู่ ตอนนี้ซันอยู่ขอนแก่นนะทุกคน ซันอยู่ขอนแก่นครับ ทั้งตอนแรกอะซันอะลางาน 3 วันใช่ไหม 5 6 7 เพราะว่าแม่จะมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ มาตรวจร่างกาย ซันก็เลยลางาน แต่ว่าลานานแล้วแหละ หลายๆครับผม ลา 3 มื้อตอนแรกอะ บัดทีนี้อะ พอเสร็จจากงานอยู่อำเภอเสลภูมิใช่ไหม แล้วมันไข้ขึ้นแฮงอะครับ ตอนประมาณช่วงเสร็จจากเพลงโชว์แล้วแม่นบ่ จะเป็นลำเรื่อง เพราะว่ามันเช้าไงตอนนั้น เราเล่นถึงเช้า ซันก็ไข้ ไข้แล้วก็ซันก็บ่ได้ขึ้น แล้วก็ตอนเช้านะครับ ตอนเช้ามันไข้แฮง บัดทีนี้หั้น แม่ก็เลยว่ามารักษาเจ้าของก่อนบ่ จั่งซี้แหม พอดีเอฟอะครับ เพื่อนที่ชื่อเอฟอะ ที่เขาเป็นแดนเซอร์ทั้งเป็นนักร้องด้วยอะ เขาจะเอารถมาไว้ที่โดมที่บ้านแพงพอดี ซันก็เลยติดรถเขามานะครับ ติดรถเขามา มาฮอดสารคามแล้วซันก็นั่งต่อรถมาฮอดขอนแก่นนะครับ แล้วมื้อวานนี้ก็ไปหาหมอ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เขาก็ฉีดยาให้แหละเข็มหนึ่ง แล้วก็ให้ยามากินนะครับ เขาก็บอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายก็ให้ไปหาหมอ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อะไรของเขานี่แหละ กลัวแบบร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่นะครับ ซันอะมักไข้ยามมื้อคืน กลางเว็นก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ายามมื้อคืนอะมักไข้ หน้าก็เบิ่งแหน่ โอ้ย มีแต่รอยสิวอะทุกคน พรุ่งนี้จะไปทำโรงทานนะครับทุกคน อยู่วัด เป็นวัดพระอาจารย์ที่ซันรู้จักนี่แหละ แกเป็นพระอาจารย์ที่แบบว่า แกดูแลครอบครัวของซันอะ หมายถึงว่า พ่อกับแม่ซันนี่เป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาดจั่งซี้แม่นบ่ ก็สิต้องมีพระอาจารย์ที่แบบว่าคอยปรึกษาเรื่องการเงิน เรื่องดวง เรื่องหยังจั่งซี้แหม แล้วทีเนี้ย พระอาจารย์อะแกจะทอดกฐิน แล้วซันอะกับแม่อาจจะไปทำโรงทานที่วัดตรงนั้นแหละครับ พรุ่งนี้ ก็เลยพระอาจารย์ก็เลยเอาซองมาให้ ก็เลยแบบบอกบุญกับพี่ๆ FC นะครับผม กับแม่ๆ เผื่อมีใครอยากทำบุญร่วมกันนะครับ แต่ว่าซันไม่ได้บอกเยอะครับ บอกแค่คนที่รู้จักเฉยๆ เพื่อนฝูง แล้วก็แม่ๆ ที่รู้จักกันแค่นั้นเองครับ ทุกคน พอมันมีน้ำมูกอะ มันแสบจมูกอะ พอมันมีน้ำมูกนะครับ น้ำมูกมันไหล มันก็แสบจมูก สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม อัปเดตอาการนะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจักหน่อย แต่ว่าเสียงยังบ่ทันมานะครับ เสียงก็อย่างนี้เลย ผมเลยบ่อยากไข้เลยพี่น้อง แบบไข้แล้วมันก็อยู่ดนจั่งซี้แหม เผื่อมันไม่หายสักทีอะ มันสิว่าจั่งใดเดีย ไข้ มันไข้โดนละ อยากไปกลับไปเฮ็ดงานแล้ว ถ้าเกิดวันนั้นซันฝืนไปงานต่อใช่ไหม อาการก็คงจะหนักกว่านี้แหละ คิดว่า หนึ่ง มันอะไรหลายๆ อย่างอะ สภาพอากาศเอย เราไม่ได้พักผ่อน นอนน้อย หายไวๆ นะครับ สู้ๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวรายละเอียดยังไง เดี๋ยวจะแจ้งหน้าเฟซบุ๊กนะครับทุกคน เรื่องการไปทำบุญนะ ซันบ่ได้บอกบุญนี่ครับ เอาแค่คนที่เรารู้จัก แล้วก็เผื่อเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำจั่งซี้นะครับ ซันจะไปเฮ็ดโรงทาน เพราะว่าจะทำโรงทาน เป็นไอศกรีมตักอะทุกคน คือ คนข้างๆบ้านนะเพิ่นเฮ็ด แกทำไอศครีมอะ ที่เป็นแบบตักอะ ก็เลยจะเหมาเขาไปแจกพรุ่งนี้นะครับ อยู่ที่วัดนั่นแหละ อยู่บึงกาฬนั่นแหละ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งหน้าเฟซนะครับทุกคน สู้ๆนะ ขอบคุณนะครับ ถ้ากัน คันฮ้อน คันอิหยังมาเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เป็นผื่นเป็นหยัง เนี่ย เห็นไหม ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าอากาศร้อนๆมากๆ เป็นแบบผื่นแดงขึ้นจั่งซี้ น้ำมูกไหลเนี่ย พอมีน้ำมูกแล้วแสบจมูก ไม่ได้แสบจมูกหรอก มันไหลตลอดเวลา สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปประมาณสัก 20 นาทีเนาะทุกคน อัดไว้เพื่อแม่ๆ FC เพิ่นมาเบิ่งนะครับ คือแม่ๆ FC คือทักมาเยอะมากนะครับ ตั้งแต่เริ่มป่วยมีอาการ ก็ทักมาทุกวันนะครับ บางคนก็โทรมาก็มี โทรมาแบบว่า เป็นยังไงบ้างลูก แบบดูแลตัวเองนะ อะไร เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นล่ะเนาะ ในความเนี่ย เยอะมากก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ๆ FC แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่รักและก็เป็นห่วงนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นประมาณสัก 5 โมง 6 โมง ประมาณสักทุ่ม เดี๋ยวซันจะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันกลางวันอยู่ไง คนไม่ค่อยเข้าดูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็อัดไว้ไม่เป็นไรนะครับ มีน้ำมูกทุกคน พอน้ำมูกมันไหลแล้วมันก็แสบจมูก ตอนนี้ก็ตัวก็เริ่มเป็นปกติ เมื่อวานวัดอุณหภูมิในร่างกายอยู่ประมาณ 39 ที่หมอวัดเด้ 39 แล้วเขาก็เอาอะไรมาแหย่จมูกใช่ไหม แหย่จมูก ตอนแรกตรวจโควิดก่อน ตรวจโควิดเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็เอาเหมือนไฟฉายอะ แหย่จมูก แล้วก็อ้าปาก ตรวจอะไรของเขานั่นแหละ แล้วก็ม่านตานู่นนี่นั่น แล้วเขาก็ให้เราอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเครื่องอะไรที่ตรวจที่ใส่หูแล้วก็ฟังหัวใจอะไรนะ เขาก็เอามาวัดข้างหลังให้เราแบบสูดหายใจแรงๆแบบ 5-6 ครั้งเลยนะทุกคน แล้วเขาก็บอกว่า หนึ่งอ่ะ มีไข้ สองแพ้สโมกควันบนเวทีนะครับ สโมกควันบนเวทีไม่ได้ดีต่อสุขภาพร่างกายของคนนะทุกคน ยิ่งปล่อยเยอะ มันเป็นสารที่ทำให้เราแบบสูดดมเข้าไปแล้วมันทำให้เราเหนื่อย เพราะว่าหนึ่งเราใช้เสียงมันเกี่ยวกับปอดอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ <coughs> บางคนก็แพ้ แล้วก็หนึ่งอ่ะ ท่านแพ้สโมกแล้วมันนี่ มันไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้ทุกคน แต่ว่าแค่มันแบบ พอเป็นไข้ไหม พอเป็นไข้ พอแบบภูมิต้านทานร่างกายมันต่ำ มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบแพ้ แล้วก็ในการที่แพ้หมายถึงว่า พอเราสูดดมเข้าไปแล้วมันทำให้เราเหนื่อย เหนื่อยเพราะหนึ่งเราใช้ปอดไงในการแบบร้องเพลงนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ พอเราดมเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้ปอดเราทำงานหนัก อันนี้หมอผมบอกนะ แล้วหมอก็บอกว่าให้ยามากิน เดี๋ยวจะเอายาให้ดู มี4ตัว5ตัวนี่แหละ อันนี้ยาอะไรก็ไม่รู้ เม็ดใหญ่มาก น่าจะเป็นยาลดไข้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้นะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เขาไม่ได้เขียนว่ามันเป็นยาอะไรอะทุกคน แต่เขาเขียนแค่บอกว่า เนี่ย หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เขียนชื่อเรา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เขียนว่ามันเป็นยาอะไร ก็ไม่เข้าใจ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเม็ดแดงๆอะ อะไรนะ บำรุงอะไรสักเนี่ย น่าจะเป็นยาบำรุง คิดว่านะครับ เพราะว่าเม็ดสีแดงๆนี่จะเป็นยาบำรุง แล้วก็เขาก็ถามแหละ มีอาการยังไงก็มีน้ำมูก มีเสลด ทุกคนเชื่อไหมว่า วันที่เป็นแรกๆอะ เสลดออกมาเป็นสีเขียวๆเลย ใช่ มันอาการหนักมาก หนักจนรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องแบบ แล้วหนึ่งแม่ก็เป็นคนที่แบบ แกก็เป็นห่วงนั่นแหละ แกรู้ว่าเวลาซันป่วยแล้วป่วยแบบ มันดาวน์ลงอย่างเดียวเลย มันดรอป ใช่ เพิ่นก็เลยให้ฟ้าวมารักษานะครับ ก็ดูอาการไปก่อน ถ้าเกิดว่ากินยาแล้วมันดีขึ้นก็ น่าจะเริ่มทำงานประมาณวันที่ 8 ครับ อยู่งานอำเภอยางตลาดนะ ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านอิหยังบุ ก็นั่นแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอมาพักดูแลตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เราซันกินยาไปแล้วนะ ตื่นมาประมาณสักเกือบ 10 โมงอะ ตอนนี้กินยาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวมันฮอดประมาณ 20 นาทีซะก่อนเนาะค่อยลง ตอนนี้ก็กำลังเก็บ เขาเรียกว่าอะไร เก็บชั่วโมงของ YouTube อยู่นะครับ ฝากทุกคนนะครับผม ฝากแม่ๆ FC ทุกคนนะครับ ในโลกออนไลน์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้บักหล้าแหน่เด้อครับพี่น้อง <laughs> 4,000 ชั่วโมงสามารถเปิดรายได้ได้นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ซันเก็บได้ประมาณ 2,000 กว่าแล้วพี่น้อง แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะ <coughs> โทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ก็อาการก็ดีขึ้นแหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้ย